กลับมาพบกับเราสองคนพ่อลูกนะครับ วันนี้ ก็สวัสดี สวัสดีพี่ๆ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี แล้วก็แฟนเพจของครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ วันนี้เราสองคน ก็มานำเสนอเมนูอาหารนะครับ เมนูสุดแซ่บเลยครับ วันนี้ตามตามที่เชฟใหญ่เคยบอกไว้นะครับ ก็คือพ่อได้เคยบอกไว้นะครับ ที่พี่พี่พี่แฟนเพจอยากอยากเห็นเมนูแซ่บๆนะครับ วันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ผัดปลาดุกนาครับผัดฉ่าครับ
ผัดชาปลาดุกนานะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราให้เชฟลงลงลงฝีมือเลยนะครับ ก็นี่ครับมาดูวัตถุดิบนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มจากปลาดุกนะครับ ปลาดุกนานะครับ หรือปลาดุกอุยนะครับ แล้วก็ พริกกระเทียมนะครับพริกกระเทียม ใช้ ครกทุบเอานะครับตำเอานะครับ แล้วก็มีพริกแกงนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็กะทินะครับ
ซีอิ๊วขาวบวกกับอะไรนะ
บวกกับ ซีอิ๊วขาวบวกกับน้ำมันหอยครับนี่ครับ
น้ำหอยน้ำมันหอย
เราใส่รวมกันเลยซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยครับ แล้วก็อันนี้ใบกะเพรากับ ใบกะเพราอย่างเดียวนะครับ ใบกะเพราแล้วก็มีพริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดนะครับ แล้วก็อันนี้เรียกอะไรนะครับ
กระชาย
กระชายนะครับ ก็ผัดฉ่าต้องขาดไม่ได้ครับ แล้วก็นี่เลยครับ ตอนนี้ก็เพื่อตามเทรนนะครับ แต่เราไม่ได้สนับสนุนให้ให้ทานกันนะครับ ใครทานได้ที่ไม่แพ้ก็ทานทานนะครับ ใครที่ทานแล้วไม่ดีต่อร่างกายก็อย่านะครับแคนนาบิสนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตนะครับ เราก็เอานำมาเป็นชูรสในการทำอาหารของเราด้วยนะครับ นี่ครับ ไปดูเชฟกันเลยครับ
เอาละครับ
เชฟเริ่มจากอะไรครับ
เริ่มจาก พริกกระเทียม
นี่ครับ
ใส่ลงไปในน้ำมันนะฮะ
ก็วันนี้คุณแม่มาช่วยถ่ายทำนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็คอยเป็นลูกมือนะครับ พริกกระเทียมนะครับ นี่ครับเชฟโชว์ฝีมือแล้วครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพจนี้ให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ปลาดุกใส่ลงไปฮะ
นี่ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ พอกระเทียมเปลี่ยนสีครับ เชฟเราก็จะใส่อะไรต่อไปครับ
ปลาดุกครับ
ปลาดุกอุยนะครับปลาดุก
ปลาดุกนา
หรือปลาดุกนานะครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วครับ ไฟไม่แรงไปใช่ไหมครับ เบาไหมครับ
เบาไว้หน่อย
นี่ครับ ก็ผมคอยเป็นลูกมือนะครับ วันนี้ วันนี้เชฟใหญ่เรามาโชว์ฝีมืออีกแล้วครับ
พอให้มัน เอ่อ เหมือนกับลวนมันนะครับ
นี่ครับปลาดุกนะครับ
ตัวไม่ใหญ่ดีครับอร่อยดีตัวปลาดุกนาตัวขนาดนี้
ก็ ขอกำลังใจให้เชฟคุณพ่อนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับพี่ๆครับ นี่ครับปลาดุกเราก็น่าทานนะครับ ตัวกำลังไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวกำลังน่าทานนะครับ ให้เป็นแว่นๆนะครับ มีอะไรด้วยครับ มีตับปลาดุกด้วยนะครับน่ะ มีตับด้วยนะครับ ไข่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตับนะครับ นี่ครับ แล้วเชฟก็จะใส่ลงไปอะไรต่อไปครับ
อันนี้ก็มีซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยฮะ
ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยนะครับ นี่ โอ้ยสีสันน่าน่ารับประทานมากครับตอนนี้ นี่ครับ โอ้โหเชฟเราเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ ตอนนี้เจ็ดสิบห้านะครับ ตอนนี้ ต่อไปเป็นอะไรครับเชฟครับ
ก็ พริกพริกแกงเขียวหวานนะ
พริกแกงเขียวหวานนะครับ ต่อไปนะครับ
ผมว่าใส่พริกแกงเขียวหวานเขียวหวานจะดูดีกว่าพริกแกงแดง
นี่ครับพริกแกงเขียวหวานนะครับ ผัดลงไปเลยครับเชฟเราก็โชว์ฝีมือครับวันนี้ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้เชฟหน่อยนะครับ
น้ำปลาหน่อยนะครับ
นี่ครับใส่อะไรนะครับ
น้ำปลาหน่อย
น้ำปลานะครับน้ำปลานะครับ
ผมว่ากะทิทั้งนี้จะทำให้ดูดีขึ้นนะฮะ
นี่ครับกะทิครับ ใส่กะทิต่อไปใส่กะทิไปแล้วนะครับ น่าทานไหมครับพี่ๆครับโอ้โห
ตัวไม่ใหญ่จัดดูดีฮะ หน้านี้มันไม่มีปลาไหลหรือไงเราปลาไหลก็ดูดีนะครับอร่อยดี
นี่ครับเมนูต่อไปน่าจะเป็นปลาไหลนะครับนี่ครับอาหารป่าครับเดี๋ยวให้เชฟมาทำให้ดูครับเมนูต่อไปครับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ โอ้โห กลิ่นฉุนมากครับตอนนี้ ต่อไปเป็นกระชายนะครับ
กระชายครับกระชาย
ใส่กระชายลงไปนะครับเพราะสมุนไพรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็
น้ำสักหน่อยครับไม่แห้ง
เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยนะครับ เชฟฝากติดตามผลงานของเพจนะครับเชฟครับ ฝากพี่ๆเขาติดตามนะครับ
ครับช่วยติดตามด้วยครับ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
เราช่วยกันทำครับ เพื่อ สานต่อ ความคิดของลูกชาย ที่เสียไปครับ เขาไปไวเกิน สามสิบห้ายังไม่ถึง เขาสู้ สู้ชีวิตนะครับ
เป็นอะไรต่อไปครับ
เราก็ต้องสู้ไป
น้ำตาลนะครับ
น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะครับ
โอ้ย สีสัน กลิ่นและสีสันน่าทานมากครับตอนนี้ ผัดชาปลาดุกนะครับ แคนาบิสใส่ยังครับ นี่ครับ
นิดเดียวพอ
เป็นชูรส
คานาบีท
นี่ครับแคนาบิสโรยแคนาบิสลงไปครับ เราไม่ได้สนับสนุนให้ให้ ใช้กัญชานะครับ แต่ว่าเราคือเรา เราทำทานเองในบ้านครับคือเมนูนี้พ่อก็ทานแม่ก็ทานเองนะครับนี่ครับ ก็ทั้งสองท่านไม่ได้แพ้นะครับ เป็นไงบ้างครับเชฟครับ
ดี เยี่ยม
เยี่ยมเลยครับเชฟบอกเยี่ยมเลยครับ เติมน้ำตาลอีกหน่อยครับนี่ครับ
น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง
ก็เพื่อให้เพจเคลื่อนไหวนะครับ เราก็ต้องมาทำทำกันต่อนะครับ เราช่วยกันในครอบครัวนะครับปลาชาปลาดุกครับ อันนี้ ตัวก็กำลังทานเลยครับ เนื่องจากเราทำทานเองในบ้านนะครับ เราก็ง่ายๆครับ นี่ครับ
ต่อไปก็ใบกะเพราครับ
นี่ครับใบกะเพราครับ
เสร็จแล้ว
โอ้โห ดูลีลาการโยนใบกะเพราครับ รับรองความอร่อยครับ ขั้นเทพแน่นอนครับ ฝากติดตามเพจนี้กันด้วยนะครับ พี่ๆครับครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ ตอนนี้ก็
อ้าว
เกือบเกือบแปดเดือนแล้วนะครับ ที่น้องชายเราหรือเจ้าของเพจเชฟแต่ง USA เราจากเราไปนะครับ ก็ยังคิดถึง เขาอยู่ตลอดนะครับนี่ครับ เขาเขาทิ้งเพจนี้ไว้ให้ดูแลต่อนะครับ เราก็ต้อง สานฝันเขาต่อนะครับ ก็อาจจะ ตะกุกตะกักบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เราทำกันในครอบครัวนะครับ ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ วันนี้ให้เชฟคุณพ่อมาทำให้ดูนะครับวัยเจ็ดสิบห้าปีนะครับ กับเมนูที่ชื่อว่าอะไรครับ
ปลาดุกนาผัดฉ่าครับ
นี่ครับ นี่เชฟมองกล้องนะครับ นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ
แจ๋ว
เชฟฝากผลงานนะครับ
ครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้เราด้วยนะครับ
อ่า ก็เดี๋ยวผมก็ลากันไปตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวอาจจะไป ชิม มื้อนี้อาจจะเป็น มื้อที่อร่อยอีกหนึ่งมื้อนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมกับกับคุณพ่อก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะครับเชฟบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ